ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในยุคของอิชิอิพ่ายเติร์กเมนิสถานในเกมคัดศึกเอเชียนคัพ 2027 ไป 3-1 ในครั้งนี้ โดยเกมนี้ผมการแข่งขันในศึกฟุตบอลทางด้านของทางฝั่งเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 กรุ๊ปดีนัดที่ 2 ช้างศึกทีมชาติไทยบุกเยือนเติร์กเมนิสถานที่สนาม อาสคาบัตสเตเดียมตามเวลาของประเทศไทยคือ 22 นาฬิกาที่ผ่านมานี่เองโดยกันนี้ผลการแข่งขันนะผมก็เป็นนั้นว่าทำให้ทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยนั้นสู้เต็มที่แล้วและทีมชาติไทยก็ไม่ถูกกับสนามหญ้าเทียมจริงๆด้วยพ่ายแพ้ไปในศึกครั้งนี้ 3-1 เลยทีเดียวโดยกันนี้ทางฝั่งเติร์กเมนิสถานนั้นยิงได้ 3 ลูกไทยยิงได้ 1 ลูกโดย 3 ลูกของทางฝั่งเติร์กเมนิสถานมาจากด้านของมิซาอิลดียอฟนาทีแรกเลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของทางฝั่งยาเรสซัมพันมาดิดอฟ นาที 37 แล้วก็ทางด้านของฝั่งครึ่งหลังเมดันซาปาโรยิงได้อีก 1 ลูกเป็นนาทีที่ 66 นะฮะเป็น 3 ประตูในครั้งนี้ส่วนทางฝั่งทีมชาติไทยนั้นก็มีแค่ทางด้านของสุภชัยใจเด็ดที่ทำตามได้แค่เสมอนะฮะทางด้านของทางฝั่งทีมชาติเติร์กเมนิสถานในช่วง 1-1 นาทีที่ 35 ในครั้งนี้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งงานนี้ตารางคะแนนของทางฝั่งทีมชาติไทยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียสถิติในครั้งนี้ไปด้วยในตัวคือ ไทยชนะเติร์กเมนิสถานมาก่อนหน้านี้ 1-0 เสมอ 1-1 และก็ตอนนี้เติร์กเมนิสถานชนะไทยไป 3-1 ในครั้งนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปสู้ๆนะฮะยังไงก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อทาคายุกิ นิชิกายะเปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่ทีมชาติไทยชนะ UAE ไม่ได้ในครั้งนี้เรียกว่างานนี้ก็คงจะเศร้าใจเหมือนกันนะฮะเมื่อทาคายุกิ นิชิกายะให้สัมภาษณ์หลังเกมทีมชาติไทย U23 ปีพบกับ UAE U23 ปีในเกมอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ซึ่งทาคายุกิ นิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องอินเตอร์เนชั่นแนลแมตช์ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันที่ 10 มิถุนายนซึ่งเกมดังกล่าวทีมชาติไทย U23 ปีพ่าย UAE ไป 1-2 โดยทางด้านของทาคายุกิได้บอกว่าทุกคนก็เต็มที่ที่สุดแล้วใน 90 นาทีในการเจอกับ UAE ซึ่งเป็นระดับเอเชียแต่ว่าสุดท้ายเราก็มาเสียประตูในช่วงท้ายเกมเพราะเรานั้นยังคงมีช่องโหว่ในทีมอยู่ คิดว่าทุกคนเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมและก็อดทนในครึ่งแรกนะส่วนครึ่งหลังเราก็มีการปรับแผนเล็กน้อยเพื่อจะให้การเคลื่อนบอลนั้นไหลลื่นมากกว่าเดิมผมเองก็รู้สึกเสียดายที่เรานั้นน่าจะเคลื่อนบอลได้ดีกว่านี้แต่ถ้าจะพัฒนาไประดับเอเชียจริงก็ต้องมีเกมที่แบบนี้อีกหลายครั้งเพื่อจะเพิ่มประสบการณ์ถ้าเป็นรายการการแข่งขันการเก็บ1แต้มหรือไม่ได้แต้มเลยนั้นมันสำคัญเป็นอย่างมากการเสียประตูในช่วงท้ายเกมแบบนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากครับเราต้องกลับไป กำชับในเรื่องของการเล่นให้มีความละเอียดมากกว่านี้ไม่ใช่แค่นักกีฬาแต่รวมไปถึงตัวผมด้วยครั้งนี้เราก็ผ่านการทดสอบนักเตะทุกคนไปแล้วเราก็ได้เห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องพัฒนาไปในศึกชิงแชมป์อาเซียนเราเองก็ต้องพยายามจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีให้จงได้แฟนบอลทุกคนก็คาดหวังในตัวของเราในการเก็บชัยชนะและก็พยายามจะให้นักเตะที่เข้ามาเล่นได้ตามแผนที่เราวางกันไว้การปรับเปลี่ยนทุกอย่างก็อยากจะให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ สุดท้ายแล้วขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่ติดตามทีมชาติไทยชุดU23 ปีทั้งที่เดินมาที่สนามซ้อม ทั้ง2เกมในครั้งนี้หรือว่าติดตามผ่านหน้าจอทีวีเราจะพยายามทำเต็มที่และก็ยกระดับทีมต่อไปขอบคุณครับโดยหลังจากนี้ไปทีมชาติไทยU23 ปีจะรวมตัวกันอีกครั้งช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันอาเซียน U23 ปีเมอร์ดีรีคัพ 2025 ที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 15-29 กรกฎาคมที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ไทยเนี่ยค่อนข้างวิกฤตนะฮะทีมชาติไทยชุดU23 ปีอนาคตต่อไปที่พวกเขานั้นเหล่านี้จะขึ้นสู่ชุดใหญ่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ค่อนข้างจะแย่นะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรจะปรับปรุงตรงไหนจะแก้ไขยังไงใส่ให้จัดเต็มเลยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผลบอลมาเลเซียถล่มเวียดนามไปถึง 4-0 ขึ้นจ่าฝูงกลุ่ม F คัดเอเชียนคัพทันทีเมื่องานนี้มาเลเซียโบรครึ่งหลังในการยิงถล่มเวียดนามไปถึง 4-0 คว้าชัย 2 นัดรวดมี 6 แต้มยึดจ่าฝูงกลุ่ม F ของศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกส่วนเวียดนามมี 3 แต้มรั้งรองจ่าฝูงต่อไป โดยการนี้เริ่มเกมมาการแข่งขันเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นที่พยายามจะครองบุกเข้าใส่แต่สุดท้ายแล้วยังคงทำประตูไม่ได้ทำให้จบครึ่งแรกทั้ง2ทีมเสมอกันไป 0-0 ครึ่งหลังเริ่มมาได้ไม่ถึงนาที ที่ 49 นะฮะจูเอาวิกเตอร์บรันเดาฟริกเกเรโตมาทำประตูเบิกร่องให้กับมาเลเซียออกนำเวียดนามไปก่อน 1-0 ต่อมานาทีที่ 59 โรดิโก ฮูเรียน โอฟรากาโด มาซัดเพิ่มช่วยพามาเลเซียนำห่างเวียดนามเป็น 2-0 ก่อนที่นาทีที่ 67 รอเลนส์เคอร์บินอองจะมายิงเพิ่มอีกพาทางด้านของมาเลเซียนำห่างเวียดนามไปเป็น 3-0 ต่อมานาทีที่ 88 ดีออนครูมาทำประตูนะฮะช่วยให้มาเลเซียนำห่างเวียดนามไปอีกเป็น 4-0 ในครั้งนี้ หลังจากนั้นไม่มีทีมใดที่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้หมดเวลาการแข่งขันมาเลเซียเอาชนะเวียดนามไปได้ 4-0 ส่งผลให้เสือเหลืองคว้าชัย 2 นัดรวดมีทั้งหมด 6 แต้ม ยึดจ่าฝูงกลุ่ม F ส่วนทัพดาวทองมี 3 แต้มหลังรองจ่าฝูงในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้เวียดนามโดนหนักพอสมควรนะฮะโดนมาเลเซียถล่มไปถึง 4-0 ในครั้งนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผลบอลญี่ปุ่นชนะอินโดไป 6-0 คามาดะเบิ้ลซามูไรถล่มอีเหนาส่งท้ายคัดบอลโลกรอบ3นะเมื่อกันนี้ซามูไรหาที่ระบายนะฮะญี่ปุ่นขอระบายความอัดอั้นใจหลังไม่ชนะมา2นัดติดด้วยการถล่มอินโดนีเซียครึ่งโหลส่งท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียรอบ3ไปอย่างสวยหรูโดยฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกรุ๊ป 4 นัดสุดท้ายที่สนามชูอิตะซิตี้ฟุตบอลสเตเดียมระหว่างญี่ปุ่นจ่าฝูงที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่แล้วนะฮะพบกับทางด้านของอินโดนีเซียที่การันตีเข้ารอบ 4 เป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยเปิดฉากครึ่งแรกมาเป็นญี่ปุ่นที่ครองเกมบุกเข้าใส่มากกว่าตามคาดก่อนที่นาทีที่ 11 จะได้ลุ้นจบสกอร์หนแรกเมื่อจุนโนสุเกะซูซูกิเปิดบอลเข้าเขตโทษไปให้กับชูโตะมาชิโนะมงเข้าบอลข้ามคานไปแค่นิดเดียวจนกระทั่ง 15 นาทีต่อมาญี่ปุ่นปลดล็อกขึ้นนำสำเร็จจนได้ 1-0 เมื่อชุนสุเกะมิโตะเปิดบอลไปให้กับไดจิคามาดะมงระยะเผาขนแบบไม่เหลือนะฮะหลังจากนั้นนาทีที่ 19 ญี่ปุ่นก็ขยับหนีห่างไปเป็น 2-0 เมื่อตะเคบุสะคุโบะได้บอลหน้าปากประตูก่อนยิงเสยเพดานตาข่ายเข้าไปเท่านั้นยังไม่พอนาทีที่ 45+6 ไดจิคามาดะโซโล่เดียวลากไปยิงข้ามตัวเอมิลอัลสเตโรเข้าไปอย่างเหนือชั้นให้ญี่ปุ่นขึ้นนำไป 3-0 และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้มาต่อกันที่ครึ่งหลังนาทีที่ 55 ญี่ปุ่นนำไป 4-0 เมื่อชูโตะมาชิโนะเปิดบอลไปที่เสาไก่ให้กับเรียวยะยายามาชิตะยืนโล่งๆนะฮะซัดโล่งๆเข้าไปแบบไม่เหลือแต่แล้วนาทีที่ 58 เจ้าถิ่นก็นำไปอีกครั้งเป็น 5-0 เมื่อตะเคบุสะคุโบะเปิดบอลไปให้กับชูโตะมาชิโนะซัดจ่อๆเข้าไป นาทีที่ 80 สกอร์นำเป็น 6-0 เมื่อเคโกะทากามุระกระชากไปถึงสุดเส้นก่อนจะตบเข้ามาให้กับมาโอโอโซยะชาร์จจ่อๆแบบไม่เหลือเหมือนกันในครั้งนี้โดยเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมญี่ปุ่นถล่มอินโดนีเซียไป 6-0 โดยรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะฮะก็ทางด้านของฝั่งญี่ปุ่นก็มาในระบบ 3-4-2-1 ก็ได้แก่เคซุกะโอซาโกะจุนโนสุเกะซูซูกิโคตะทากาอิอายุมุเซโกะทาเคฟุสะคุโบะไคจูซาโนะ วาตารุเอนโด ชุนสเกะมิโตะ ไคจิ คามาดะ เรียวยะ โมริชิตะ ซูโตะ มาชิโนะส่วนฝั่งอินโดนีเซียมาในระบบ 3-4-2-1 ก็ได้แก่ เอมิล เอลอัลเตียโร ดินเจม เจฮิเซส จัสติน ฮัฟเนอร์ ยาคอบ ซายูริ โทมเพ โจอี้ เพโรเพซี่ ทอมเพ เอกี้ มารานา วิกรี ปูต้า เวคแฮม และก็โอเร่ โรมานี่ในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ถือว่าจัดนะครับผมลูกครึ่งเกือบเต็มระบบเลย แต่ก็โดนญี่ปุ่นถล่มยับไปถึง 6-0 ในครั้งนี้ เรียกว่าไม่สามารถตีไข่แตกได้อีกด้วย งานหินจริงๆนะฮะ ในรอบต่อไปที่จะต้องเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกในครั้งต่อไปของอินโด และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ฉีดสไตล์ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ